สวัสดีค่ะทุกคนฮอลลี่นะคะ วันนี้จะขออนุญาตนะคะมาทำคลิปเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ที่ฮอลลี่พกเวลาเดินทางไปต่างประเทศ ต่างจังหวัดหรือว่าที่อื่นๆนะคะว่ากระเป๋าใบนี้คือครบมากคือถ้าไปไหนสามารถหยิบไปแล้วคือแบบ สวยแน่นอนนะคะเผื่อว่าใครอยากจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวอะไรเงี้ยจะได้เป็นไอเดียไว้ค่ะ อันนี้ฮอลลี่ได้กระเป๋ามาจากแบรนด์โซลัวนะคะ ก็คือมันมาพร้อมกับ body oil นะคะ ตอนนั้นที่ฮอลลี่ใช้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละชิ้นเลยแล้วกันเนาะ อย่างแรกหยิบขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ Happy Sunday นะคะฮอลลี่ใช้สีเบอร์1นะคะ ก็จะอยู่ในกระเป๋าใบนี้ติดไปเลยนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์อันเดียวที่อยู่ในกระเป๋า เพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีคอนซีลเลอร์เยอะมาก จะเป็นที่บ้านจะเป็น Hourglass ส่วนไปเที่ยวก็จะพกแบบง่ายๆเร็วๆนะคะ ก็จะเป็นตัว Happy Sunday นะคะเบอร์1ค่ะ อย่างที่2หยิบขึ้นมาเจอนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะมาสคาร่านะคะ อันนี้เป็นของ Happy Sunday เหมือนกัน เหมือนตอนนั้นได้เป็นโปรโมชั่นมานะคะ ก็เลยได้มาด้วยกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นbrow coat นะคะของ 4U2 นะคะ อันนี้ก็ คือเป็นคนชอบให้ขนคิ้วตั้งๆอ่ะ คือมันแบบมันขาดไม่ได้หรอก มันต้องมีติดไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มั่นใจนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเซตที่แบบ เทปติดตาสองชั้นนะคะ ก็คือเป็นน้องหมวยนะคะ ถ้าไม่ติดก็ต้อง <laughs> ไม่ได้จริงๆอะคือแบบมันจะหมวยมากนะคะ ก็จะพกติดไว้อย่างนี้นะคะ เป็นแพ็คนี้เลยมีกาวนะคะ กาวน่าจะของ ODBO มั้ง เทปน่าจะของ บอกต่อนะคะก็พกติดไปด้วยกันนะคะ ต่อไปที่หยิบเจอคือมาสคาร่าอันนะคะของ Lily by Les ค่ะ อันนี้คือถ้าไปบินนะคะ แบบหลายชั่วโมงเนี้ยคืออันนี้แหละเอาอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่เยิ้มไม่ไหลนะคะ ก็จะใช้อันนี้เวลาไปทำงาน แต่ว่าถ้าไปเที่ยวจะใช้เป็นแค่ตัว Happy Sunday นะคะ เพราะว่ามันก็มีแบบใต้ตานิดหน่อยนะคะ ซึ่ง น้องชมพูเอาอยู่กว่า แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นนี่ค่ะกันแดดนะคะ วันนี้ก็คือลงแค่กันแดดอันนี้กับ คอนซีลเลอร์นะคะ คือมันค่อนข้างได้ผิวที่ matte นะคะ แล้วก็ มันช่วยบำรุงขนด้วย แล้วก็กันแดดด้วยนะคะ ใช้2ข้อนิ้วได้นะคะ ไม่วอกนะคะ คือโอเคเลยอะเราชอบมากนะคะ อันนี้คือได้เป็นของขวัญตอนที่ ออกที่ทำงานเก่ามานะคะ จากคุณหมอเนลนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะดรเนล thank you so much ดรเนล ต่อไปนะคะ จะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งที่ มีที่บ้าน1อัน พกไว้ในกระเป๋า1อัน เพราะว่าใช้บ่อยมากนะคะ ของ Bobbi Brown ค่ะ Skin อะไรนะ Skin Weightless Powder Foundation นะคะ อันนี้ใช้สี Sand นะคะ พอดีผิวเลย เราก็จะใช้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เซตอันเนี้ยด้วยแปรงนะคะ ปัดวนๆทั่วหน้านะคะ ก็คือแบบ สวยจบไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แล้วก็เจอเป็นกระจกของ แกรมนะคะ อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ที่เคยใช้นะคะ แล้วเขาก็ให้อันนี้มาก็ มันเล็กดีอ่ะ มันพกเนี่ย มันพกเข้ากระเป๋านี้เลยอะค่ะ นี่ก็คือแบบ พกเลย ถัดไปนะคะ เฮ้ย คือเราใช้ของพี่ไอพาได้เยอะมากนะจริงๆแล้ว อันนี้เป็น Happy Sunday นะคะ ช็อกโกแลตบาร์นะคะ คือที่ชอบเพราะว่ามันมาพร้อม ไฮไลท์ที่แบบจึ้งเกินอะแบบหน้าเงาจริงนะคะ ก็คือใช้จริงนะเห็นปะบุ๋มนะคะ เราซื้อเองทุกชิ้นนะ Happy Sunday ซื้อเองตลอดนะคะ ก็คือ ชอบมันหอมมันก็โอเคอะในการแบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสีมันก็เข้ากับผิวแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ไอแน่โทนสีผิวคล้ายเรา เราก็เลยมั่นใจว่าเราใช้ได้นะคะ ขนตาของ Cosbook ค่ะ คือพกติดไว้เผื่อต้องการความจึ้งนะคะ ก็จะติดกระเป๋าไว้เลย เพราะว่า เผื่อมันแบบว่าวันไหนขนตาโล้นๆอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ต่อไปงานผิวที่เราหยิบเจอนะคะ ก็จะเป็น cushion ของ Laneige นะคะ อันนี้เป็น Neo Cushion สูตร Glow นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ก็จะมีไอ้น้องตุ่มๆส้มๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราพกไปอากาศหนาวๆค่ะ แล้วหน้าไม่เป็นขุยนะคะ ก็คือจะใช้น้องคนนี้เลย บางทีแบบ ลงกันแดดต่อลงพื้นอะไรเงี้ยมันเป็นขุยอะคือมันไม่ได้เลยอะแต่ว่าตัวนี้คือเอาอยู่นะคะแล้วก็แบบผิวสวยผิวเด้งทั้งวันนะคะฮอลลี่ใช้เบอร์ N21 อะมันไม่ได้มีแปะข้างหลังนะคะ แต่ว่า N21 นะคะ อันนี้คือสีแบบพอดีผิวเลย จริงๆ สูตรเขียวก็มีแต่ว่าใช้ที่ตอนอยู่บ้านที่กรุงเทพนะคะ ต่อไป คือเราอะก็พกอันนี้ติดไว้เพราะว่าบางทีแบบอากาศมันติดลบอะคือหน้ามันไม่สามารถ match ได้แล้วอะเข้าใจปะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้คือใช้จนแบบยังไม่หมดแล้วแต่มันลอกแล้วอะของ Bobbi Brown นะคะIntensive Skin Serum Foundation นะคะ อันนี้ก็มี SPF 40 ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยพูดตรงเลยนะ หนาวๆมากคือลง moisturizer แล้วไม่กันแดดแล้วเพราะว่ากันแดดบางทีลงซ้ำลงซ้อนมันแบบมันเป็นขุยอะแต่ว่าอันเนี้ยก็มีกันแดดแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะ ก็จะพกติดไว้เลยนะคะ เพราะว่า ต้องการหน้าแบบชุ่มชื้นสู้อากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เป็น สีอันนี้เป็นสี sand เหมือนกันนะคะ น่าจะ sand ทุกตัวของ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็คนที่แบบทำงานในชั่วโมงนี้แล้วก็ต้องขาดไม่ได้กับ อันนี้คือใช้จนเน่าจริงๆนะคะ ก็คือ Intensive Serum Radiance Primer นะคะ ต้องมี Primer ค่ะ อันเนี้ยก็ สารภาพว่าจะใช้เฉพาะตอนทำงานนะคะ ก็คือจะ ลงเป็นอันนี้ก่อน แล้วก็อาจจะตามด้วย อันนี้นะคะ แบบนี้ก็จะได้ผิวที่โอเคนะคะ ขอโทษที่บางทีอาจจะข้ามกันแดดไปนะคะ เพราะว่าเราแบบบางทีบินดึกมันก็แบบไม่ได้เจอแดดใช่ไหมแล้วแบบ land มาเช้ามันก็ ยังไม่เจอแดด ขอโทษนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพอะใช้ตลอดจริงๆ อันนี้เป็นกันแดดที่พกติดเหมือนกันนะคะ เป็นของ Nernish นะคะ แบรนด์นี้ก็ค่อนข้างจะน้องอาจจะไม่ได้ mass มาก แต่ว่าน้องชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็ใช้ในวันที่แบบไม่ลงมอยเจอไรเซอร์ได้นะคะ ก็คือแบบ
เออขอโทษทุกคนก็คือแบบบางทีเราก็แบบไม่ได้ทำตามเป๊ะ
แต่ว่าหลักๆก็จะเน้นความชุ่มชื้นผิวอยู่นะคะ อันนี้ก็คือกันแดดที่แบบทั้งกันแดดแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยก็จะ อันนี้ได้นะคะ SPF 50 PA 4บวกนะคะ ปริมาณ 30 กรัม ราคาก็ได้อยู่นะคะ ก็ลองไปตามกันดูนะ อายแชโดว์จะมี 2 อันนะคะ ก็จะมีของ Q Press นะคะ คือเราอะ ชอบมากเลยอะเขาจะออกใหม่เมื่อไหร่เนี่ย คือชอบมากจริง ใช้จนน้องบุ๋มแล้วเห็นไหมเนี่ย ก็สีมันก็น่ารักนะคะ แล้วก็แต่งแล้วมันดูแบบ โตอินดี แล้วก็ได้ลุคเวียดนาม เออ คือมีคนทักว่าแบบว่าใช้อะไรแต่งหน้า แปลว่าพกได้ เพราะว่าเลิศจริงนะคะ แล้วก็จะมีอันก็เป็นของ Too Cool Art Class นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 3 นะคะ จะเป็น Earth Tone นะคะ อันนี้ก็คือแต่งง่ายฮอลลี่ก็ใช้อันนี้แต่งวันนี้นะคะ ก็คือสีแบบ ได้อยู่เนาะไม่กระตกกระตากมาก natural look นะคะ แล้วก็เออจะบอกว่า glitter เขาจึ้งมากนะ ไม่ได้พูดเล่นเนี่ย จึ้งจริง คือไม่กล้า swatch มันจะล้างออกยากนิดนึงนะคะ ไอ้ใกล้หมดแล้ว อันนี้ค่ะ เป็น เหมือนกับแป้งฝุ่นนะคะ บางทีเราก็ไปเจออากาศร้อนบ้าง เราก็ต้องมีแป้งฝุ่นนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ใช้ของ Laneige ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เหมือน cushion เลยเนาะ มันก็กดๆแล้วฝุ่นก็จะออกนะคะ ก็นี่เห็นไหมขอโทษที่เน่านิดนึงนะคะ แต่ว่าใช้จริง เออ ใช้จริงจริง ๆนะคะ แล้วก็พับนุ่มมากนะคะ ถ้าถึงเรื่องความคุมมันเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เท่าแบบ พวกที่แบบ setting จ๋าๆแต่ว่าผิวสวยบำรุงขนดีนะคะ ก็คิดว่าผิวผสมใช้ได้ ผิวมันแบบไม่มากใช้ได้นะคะ ลิปสติก ที่เรามีในกระเป๋าแท่งอันเนี้ยจะมีแค่2อันเหมือนกับจริงๆก็พกติดๆไว้เฉยๆแต่ว่าถ้าในกระเป๋าเดินแบบว่าไง handbag จริงๆอะคือมีหลายอันมากนะคะ อันนี้คือแบบพกติดไว้เฉยๆก็จะมีเป็น For You Too Water Lip Stain เบอร์ 11 Right Now นะคะ อันนี้ก็จะได้แบบเหมือนพื้นสีปากก่อนนะคะ แล้วก็จะลงอันนี้แบบตรงกลางหรือไม่ก็ลงเป็น base ก่อนก็คือเป็น Perfect Lip Tint ของแบรนด์ Bliss นะคะคือชอบมากเนี่ย อันนี้เราก็ใช้นะคะ สีสวยมากจริงๆนะคะ เออ คือถ้าพกติดกระเป๋าเพราะว่า ใช้ประจำใช้บ่อยแล้วก็ใช้แล้วรอดนะคะ แล้วเราก็มาถึง blush on blush on จะมีแค่ 2 อันในกระเป๋าตอนนี้ที่หยิบมาแปะไว้นะคะ มีของ Kiko Milano ชื่อว่า Unlimited Blush นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 5 นะคะ คือน้องเนี่ยที่ปัดตรงแก้มนะคะ สีมันน่ารักอะแบบว่า แบบ natural แบบ เออ มัน คือปัดเรามั่นใจว่ารอดแน่นอน 100%ไม่มีทางไม่รอดนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ 2AM นะคะ อันนี้ Dual Cheek สี Coco Coral นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน คือปัดแล้วรอดแน่นอน เพราะว่าสีมันแบบ natural นะคะ เราแบบ คือเหมาะกับสีผิวเราอะมัน warm tone นะคะ มันได้แน่นอนจะหมดแล้วทุกคนคือเราแบบมาเร็วๆนะคะ แบบสั้นๆกระชับง่ายได้ใจความนะคะ ต่อไปก็จะเป็น หมวดดัดขนตา อันนี้คือเราใช้ตลอดกาลไม่เคยเปลี่ยนของมากิยานะคะ อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่แพงอะถูกนะคะ แล้วก็ดัดแบบงัดแบบสะดุ้งเห็นปะคือเราแบบเป็นคนที่ขนตาสั้นนะคะ แล้วก็ตกนะคะ อันนี้คือน้องที่งัดได้จริงๆอะคือมันงัดแบบ อึดๆขึ้นอย่างเงี้ยแหละ แบบว่าไม่มีตัวอื่นมาแทนได้นะตอนนี้นะคะ คืออันที่3แล้วที่ใช้มาคือแบบ ใครที่รูปตาคล้ายๆกันคิดว่าอันเนี้ยตอบโจทย์นะคะ แล้วก็จะเป็นอายไลเนอร์ที่พกติดๆไว้นะคะ จริงๆอ่ะพก2ตัวของ Maybelline ทั้งคู่เลยนะคะ เป็นอันนี้เป็น Hyper Glossy Liquid Liner นะคะ จริงๆอันนี้คือน่าจะแบบแปะๆไว้แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่า กลัวอันนี้หมด คืออันนี้คืออันใช้ประจำเห็นปะอันนี้เป็น Tattoo Liner เนี่ยเราก็เขียนอยู่ก็คือแบบ ชอบมากเส้นคมชัดนะคะ จาก Maybelline นะคะ อันนี้คือป้ายยาจริงๆคือชอบจริงจังนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อ๋อ อันนี้เราได้มาคู่กันเนี่ย เป็น Tattoo Brow นะคะ อันนี้ก็ไว้ปัดคิ้ว แต่ว่าอันนี้มันจะได้เหมือนกับเคลือบขนคิ้วเลยนะคะ แต่ว่านี่มันเป็นใสๆอ่ะ ก็เหมือนกันเราก็พกไว้ 2อันดีกว่า ไม่มีเนอะแบบบางทีก็สลับใช้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ หมดแล้วอ่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ คือสั้นๆง่ายๆนะคะ แต่หวังว่าทุกคนจะแบบเก็ตไอเดียว่า Holly พกอะไรประมาณไหนนะคะ แล้วก็แต่งหน้าประมาณไหนให้รอดทุกสถานการณ์ในการไปอยู่ทุกที่ทุกอุณหภูมิทุกสภาพอากาศนะคะ จะได้ผิวสวยเป๊ะทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้แบบแต่งสวยแค่ตอนถ่ายรูปไง แต่ว่าชีวิตจริงการเจอคนอื่นก็แบบว่ายังดูแบบโอเคอยู่นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ก็ฝากติดตาม IG kbhally นะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ในคราวหน้านะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ก็เจอกันนะคะ บ๊ายบาย